สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับของวันที่3มิถุนายน2567นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะครับวันละ2คลิป2รอบนะรอบเช้า 9:30 น.ผ่านไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าเข้านะให้7กับ8มา7นะครับจะเป็น75นะผู้เจาะหายนะครับ ผู้เจาะให้7กับ8ให้9023นะครับผิดคู่เลยประมาณนี้นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีท่านที่ได้ไปต่อนะครับได้7นะสายรูดนะครับหรือว่าใครจับคู่แม่นก็จับไปนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ชมรอบเช้ารอบบ่ายนะครับบ่ายโมงตรงนะครับรอบนี้นะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์สีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับรอบบ่ายมีอะไรบ้างมาชมกันได้เลยนะครับวันที่3มิถุนายน2567นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ1กับ2นะครับ1กับ2นะครับส่วนชุดวินนะครับจะมาไหมเนี่ย1 2 6 7 8 9อ่ะ1 2 6 7 8 9นะครับประมาณนี้นะครับ1อะไรคะนี้1 6 2 6 1 6 2 6 1 7 2 7 1 8 2 8 1 9 2 9นะครับตามนี้นะครับ6 7 8 9นะครับคู่ของเขานะครับมาดูคู่ของเขากัน 1นะครับ1กับ2เลขต่ำนะเลขต่ำนะครับขอฟันที่2แล้วกันนะครับเลข2นะ2 6 2 7 2 8 2 9นะครับประมาณนี้นะครับขอเน้นที่8กับ9นะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับตามนี้นะครับ8กับ9นะ ตามนี้นะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่2แล้วกันนะครับตามนี้นะครับ2นะครับเอา2ครับตามนี้ครับ จัดไปเลยนะครับคุณชอบก็จัดนะไม่คุณไม่ชอบก็เลื่อนลงเพื่อความบันเทิงไปนะครับนิเคอิบ่ายนะครับวิ่งรูด2รอง1นะครับส่วนสายวิ่งสายเจาะสายอะไรก็จัดไปนะครับใครเคยได้กินกับสายอะไรก็จัดไปเคยได้กินกับสายรูดก็วิ่งรูดใครเคยกินกับสายวิ่งก็วิ่งใครได้กินกับสายวินก็จัดวินไปนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ จัดไปครับจัดไปเก็บไปนะครับ เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ชอบค่อยจับนะครับไม่เป็นไม่ชอบก็เล่นๆกันไปนะครับวันนี้ก็มีตามนี้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้เฮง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 นะครับรับทรัพย์รับทรัพย์มันนี่มันนี่ครับครับครับ